ค่
ค่ะพ่อ
ครับสวัสดีค
ะพ่อ
เรือง
รับ
เรือง
เอาอีหยังคือได้มาฮอดบ้านบุญพารวยแต่เช้าแต่มื้อนี้นะ
ห้วยมาแก้ความฝัน
ฮะ
ฝันดีเมื่อคืน
เอาฝันอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เออก็จัง
บุ
มันสิเรื่องมัน้ฝันยาวไหมว่ามันหนัง
ย บ่
นั่นพุ่น
บ่
ฝันจังไหนไปฝันก็เจีย
ฝันสิ
อืม
<coughs> ฝันเมื่อคืนนี้
ค่ะ
ฝันว่าขี่ซาเล้งนี่ละจักไปไสบ่ไปพุ่นละหน้าทงเก่าทั้งพุ่น แต่ทางมันหกกว่าเก่า
อืมทางลง
ก็เลยไปจอด ซาเล้งไว้ ก็เลยขึ้นไปเถียงหน้าเถียงหนึ่งอยู่ข้างทาง
ค่ะ
ขึ้นไปมันสิมีห้างไข่อยู่สี่ห้าง
ค่ะ
ห้างหนึ่งบ่ไปแล้วเหลือแต่กาบมันแตกมูล
ค่ะ
สามห้างนี่สิมีไข่หมดคู่ห้าง
ค่ะ
มีไข่หมดคู่ห้าง
ค่ะ
บัดนี้ห้างที่แรกนี่เลยเอามือไปจับมันแตกหน่วยหนึ่ง ไข่แตกฟองหนึ่ง
ค่ะ
ไข่มันแตก
ค่ะ
บัดนี้กับเบิ่งไข่เรามันสิมี ห้างละ ประมาณ10 ลูกเนี่ย
และค่ะหลังละ10 ฟองนะคะ
เออ10 ฟอง10 ลูก 10 ฟอง10
ค่ะ
หน่วย
ค่ะ <laughs> เน้นคำว่า10นะคะ10ค่ะ10
<laughs> บัดนี้ก็ เบิ่งไข่เราก็เลยหนีอันลงไปอันไปพ่อเฮ็ดเกิดเต็มอยู่
เห็ด
เฮ็ดอีหยัง
ทุกเฮ็ดเฮ็ดอัน
สารพัดเฮ็ด
ไข่เฮ็ดไข่เฮ็ดเคยเฮาไปจังซี่ล่ะจับมันดมเบิ่งมันหอมๆไหม
ค่ะ อื
โอ้ค่ะ
มค่ะ
ก็เลยหนีบัดนี้หนีออกจากกันกับ ขี่ซาเล้งขึ้นมา ผันเห็นไม่ยิ่งตาย เอาผ้าขาวห่อไว้อยู่
เอ้าคือเกี่ยวแต่กับผู้หญิงตายแต่
เอ้า
เออไม่ยิ่งตายบัดนี้
อืม
มีพ่อกับลูกอีกเขาไปนำกันสามคนเขาน่ะ
ค่ะ
มันผันมีน้ำไหลอยู่ บัดนี้ไม่ยิ่งไหลไปน้ำน้ำผ้าขาว
ตาย
ห่ออยู่น่ะ
ค่ะผู้หญิง
ไหลไปน้ำน้ำ
ค่ะ
บัดนี้ เพื่อนผู้ผัวนี่ ปล่อยเมียไหลไปดิ แล่นลงไปเอาลูก ลูกก็สิตกน้ำเพื่อกันลูกผู้หนึ่งน้อยผู้ชาย ก็เลยไปดึงลูกไปขึ้นมา ได้ปล่อยเมียตายผ่าคอลอย ไป
คือตายตอนตายนี่คือได้ท่านได้เอาผ้าห่อแล้วเป็นไง
กระจักแล้วมันก็สิตายโดนตัว
โอ้เป็นผ้าห่อแล้วไหลลงไปผู้พ่อได้ไปเอาอุ้มลูกขึ้นมาลูกบ่ตายบ่ค่ะ
ลูกเพิ่นตาย
ลูกบ่ตายแต่ว่าเมียตายได้ปล่อยไหลไปน้ำน้ำ
ปล่อยไหลไปน้ำน้ำ บัดนี้ก็เลยไปเอาลูกไส้ขึ้นมายานลูกไส้ตกน้ำ
อืม
โอ้ลูกชาย
อืม
แต่ไข่นี่มัน มีสี่ห้างห้างหนึ่งมันบ่ไปแล้ว
ค่ะ
มันเหลืออยู่สามห้าง แต่ห้างหนึ่งไข่แตกหน่วยหนึ่ง
ค่ะอืม
บ่ไปแล้วห้างหนึ่ง
ห้างแรก
ค่ะ มีสี่ลังหนึ่งลังไข่ฟักตัวใช่ไหมคะฟักไปแล้วหนึ่ง
มันก็เหลือสาม ฟักตัวไปแล้วเออ
ลัง ก็เหลืออีกสามลังที่ยังไม่ฟัก
แม่น
ได้โปงบ่นี่ไข่น่ะไอ้ตัวที่มันบ่แล้วน่ะ
โป่งยังไงบ่เห็นฮอดลูกฮอดแม่
บ่โอ้บ่เห็นฮอดลูกมีแต่ว่าบ่
บ่แล้วเห็นแต่เปียกไข่มันเปียกไข่ทุก
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เห็นแต่เปลือก
มันแตกมุนๆเออ
ค่ะ
ก็สามห้างนี่ยัง
ยังอยู่
มันเรียงกันอยู่ห้างกับตา
ค่ะ ค่ะ
ตาที่เขาใส่ อันเฟี้ยงใส่นั่นห้องมันน่ะ
อืม
ค่ะ
ห้างนี่ห้างนี่ห้างนี่
ค่ะ
มีสี่เรียงกันเลย เรียงกัน
310หรือว่าที่เหลือ
มันเหลืออยู่สามห้าง
ค่ะ
เดี๋ยว
มันก็เข้าอยู่กับเลขอันปูโกโก้เฮาก็
เนาะ
350 530มันเข้ากันอยู่
ใช่ ค่ะ
อันสี่ห้างนี่เด้บัด
ก็มันมีรังหนึ่งที่แตกแปลกแยกก็คือมันแตกอันนึงนะ
ลังหนึ่งบ่มีนี่มันออกไปแล้ว 06อะ
ใช่
โอ้มันแตกไปแล้ว
อ๋อแตกไปแล้วอืม
เออ บอกไปมันก็ออก06แล้วเนี่ย
ค่ะ
ว่า
มันเหลือสามตัวบัดสามห้าง
อ๋อ เหลือสาม ไข่เหลือสามลังลังหนึ่งก็จะมี10
อืม
ฟอง
อืม งาม
ค่ะ
สามห้างห้างละ10เป็น30 บ่คั่น
ค่ะเป็น 30 30ก็30นะคะ
เออ
ตีง่ายๆ เนาะ
แม่นตัว
ก็เข้ากับเลขเราหมดเลยนะคะตาเนาะ
ก็เข้ากันตัว
อืม
ฝันจบหรือยัง
นะ
จบหรือยัง
แล้วก็ตัวหันกับ ไม่เห็นศพคือว่าเนี่ย
อ๋อมาเห็นศพผู้หญิง
เออ ก็ขี่รถขึ้นมาบัดนี้ แม่นมาฮอดเถียงนานี่ตื่นพอดี
บอก
<laughs>
เห็นจากหลังจากที่เห็นศพไหลไปน้ำน้ำนั่นน่ะ
เออ
ก็เลยขี่รถซาเล้งนี่แหละกลับขึ้นมา
ขี่ซาเล้งขึ้นมา
อืม
มาฮอดหม่องพักก็เลยตื่น
มองภาคพุ่มก็โคก็เลยตื่น
บัดนี้ฝันจั่งซี้พ่อเรืองว่าสิเป็นจั่งใดบัด
พอดี เรียกมันเรียกศูนย์มันมาอยู่แล้วเรียกศูนย์เข้าอยู่แล้วงวดนี้
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เหรอ
อยู่แน่ๆนะคะ
อยู่
ไม่ไปไหนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
แม่น นี่ล่ะปรารถนาอยากฝันเห็นตะไคร่จักว่าหยัง มันตีเลขง่าย
อ๋อ ค่ะ
บ่ไปไสอยู่แต่กับไข่
งวด ก่อนๆพุ่นฝันไปเห็นเป็ดไข่
ค่ะ
มีสองฟอง
ค่ะ
ก็ออก02หนวด
อ๋อ
มันตีง่ายฝันเห็นไข่
อันนี้เราก็ทิ้งอันนี้ไม่ได้นะทิ้ง10ไม่ได้นะคะตาเพราะว่ารังไข่
แล้วอีก แล้วก็ งวด
มี10 ฟองอะเนาะ
นู่นอีกอะนกไข่
อืม
นกไข่นี่มันเป็น 50กับ 69 งวด
นั่นน่ะตอนนั้นก็นกไข่
003นี่ไข่แผงหนึ่ง30หน่วยแม่นบ่
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
มันเหลือแผงอีก6หน่วยก็ขึ้นข้างเทิง
ค่ะ
อืม
ก็ได้เป็น
ค่ะ
603 มือเลขออกปูมาบอกว่าเลขเก็นสิมา
ค่ะ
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 แม่นบ่
ออก 703
อ๋อก็เราออก 703
เออ 703 75ล่าง
คันฝันเห็นไข่คือออก
ออกเลยเนี่ย
อืม ค่ะ แล้วตาเรืองมั่นใจเลขตัวไหนคะ หลังจากที่ฝัน ที่รีบมาบอกฝันแล้วเนี่ยมั่นใจตัวไหนที่สุด
ก็ 30กับ50น่ะดิแต่กลับ05 03ตอนน่ะอันที่กลับ
ให้เขียน03เพิ่มเหรอคะ
บ่เพิ่มบ่เพิ่ม
ไม่ต้องเพิ่ม
เพิ่มทำไมไม่มี
แต่นี่เพิ่นก็กลับเอาอยู่แล้วนี่
อ๋อเขากลับอยู่แล้วอ๋อโอเคค่ะ
ไปสิไปซื้อเนี่ยของท่านเพิ่นก็รู้จักอยู่แล้วอัน30บ่กลับก็สิว่างเลย
อ่ะ
50บ่กลับก็สิให้ว่างเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
เพิ่นก็ต้องกันไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
บ่หาแต่ไปเขียนมันหลายตัว
เล่าเรื่องคนข้างบ้านด้วยได้ไหมที่เขามาถามเลย ไม่ได้ค่ะ ค่ะ
ยก หืม
ให้ตาช่วยยกเลขให้หน่อยนะคะ ออกแล้วนะคะถ้าตาเรืองนะคะฝันถึงไข่เมื่อไหร่นะคะเป็นต้องออกแน่ๆค่ะ เหมือนทุกๆงวดที่ผ่านมานะคะที่ตาฝันว่าได้ไข่นะคะหรือว่าเห็นไข่นะคะ แต่งวดนี้นะคะตาเรืองบอกว่ามั่นใจมากๆค่ะมั่นใจศูนย์นะคะศูนย์อยู่แล้วค่ะ
ไม่เอา
นี่นะคะ เห็นชัดไหมคะตัวเลข เดี๋ยวนะคะแอดจะขยับให้ ค่ะ นี่ก็เลยทำเป็นสาเหตุที่แอดจะที่ตาเรืองจะต้องรีบ มาแก้ความฝันเลยใช่ไหมคะเช้านี้เนาะ
สิลืมเงา
ค่ะอ๋อกลัวลืมเนาะฝันยาว
กลัวลืม ถ้าญาติ FC มาหลายมันก็สิลืมไปนะคุยกับผู้นั้นผู้นี้มัน
ค่ะ ค่ะ แล้วนี่ขอถามอีกนิดนึงหนูติดใจนิดนึงปู่ไปด้วยไหมคะวันนี้ที่ตา
ไปไปนำกันนะ
อ๋อปู่ก็ไปด้วยอีกอ๋อ ปู่นี้ไปกับตาเรืองทุกที่เลยนะคะที่แบบเวลาไปเจอเหตุการณ์อะไรเนาะปู่นี้จะเป็นคนพาไปตลอดเลย
เพิ่นบ่ปาดอกปู่กับย่าไปนำตลอด
ค่ะ แต่ข้อสังเกตเหมือนกันน่าสังเกตตรงที่ว่าไปเวลาไหนไปที่ไหนก็มีแต่เอารถคันนี้ไปนะคะตาเนาะ
แม่น มีแต่ขี่ซาเล้งไป
ใช่มีแต่ขี่ซาเล้ง
เงินบ่มีรถใหญ่บ่มื้อนี้
ค่ะ
<laughs> บ่มีรถใหญ่บ่วันนี้ล่ะ
<laughs>
เออ
ติ
นี่ต้องเรียกว่าเป็นรถ
ขี่แต่ซาเล้ง
ค่ะ
คู่ใจรถคู่ใจค่ะไปทุกที่
ค่ะเพราะว่าปูให้รางวัลที่หนึ่งแล้ว
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะเอาบัดนี้ก็ พอเรื่องก็ ตัวเน้นก็คือตัวเก่าเนาะค่ะ5030เนาะ
เออ
530 503ไปนี่บ่ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวแอดจะสรุปตัวเลขให้นะคะ เลขของพ่อเรืองงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน65นะคะ ยังคงเหมือนเดิมนะคะเลขยางรถนะคะ 80/90-17 MC 50นะคะตัวนี้เป็นเลขยางรถนะคะแล้วก็ทะเบียนรถของพ่อเรืองค่ะ1กน5069ค่ะ บนนะคะ ตะเรืองเน้นให้50นะคะ แล้วก็มี50 53 57นะคะแล้วก็90ค่ะ ตัวเน้นก็จะเป็น50นะคะแล้วก็ส่วนเลข3ตัวคือ350นะคะ หรือ530ก็ได้นะคะแล้วก็ในส่วนข้างล่างค่ะก็จะมี01 02 70นะคะและตะเลืองบอกอีกอย่างหนึ่งคือ90น่าจะลงข้างล่างค่ะ ถูกต้องไหมคะที่สรุป
ต้อง
ค่ะ
ลอตเตอรี่
ค่ะแล้วก็ส่วนเลขลอตเตอรี่นะคะ101350นะคะลองไปหากันดูนะคะมี FC อีกหนึ่งท่านนะคะที่หาเลขนี้ได้ตรงกับพ่อเรืองแล้วนะคะหนึ่งท่านเนาะ
ค่ะส่งมาให้เจบุญเบิ่งแล้วเรียบร้อยตัวเดียวกันเป๊ะเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ใจบุญนะคะได้ถ่ายรูปไว้แล้วนะคะก็ภาวนาขอให้เลขนี้เป็นตัวที่เป็นจริงนะคะ
เป็นจิ ค่ะรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ รางวัลที่หนึ่งนะคะที่ตาเรืองเห็นนะคะ
ค่ะ
คือปู่ให้ใช่ไหม
ค่ะ ปู่ให้ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ใบนี้คือปู่ให้
FC กับเก่งๆเนาะไปตามหาได้
บอกเป็นรางวัลที่หนึ่งบอกแต่เรื่อง
ของหนูก็มีที่เขาเจอ101แต่ว่า450เมื่อคืนนี้ส่งไปที่เราไลฟ์กัน
อ๋อ ค่ะ อ่ะ เอามื้อนี้ก็สิรบกวนพอเรื่องกันนี่เด้อเนาะฟ้าว FC มาถ่ายอยู่
แม่นมาจากเชียงใหม่พุ่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมา
FC จาก
ค่ะ
จอดทาแล้ว
เชียงใหม่รออยู่ค่ะ
เพิ่นถ่ายอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเอาสวัสดีค่
ให้
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
สิพาไปบัด